ในเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยมันเรื่องมีเรื่องของทรัมป์ที่ขึ้นมาของอเมริกาเรื่องจีนใช่ไหมฮะซึ่งจริงๆอ่ะทั้งสองมหาอำนาจเนี่ยมีความขัดแย้งและไทยอยู่ในจุดกลางๆเนี่ย ถ้าคุณเท้งเป็นนายกรัฐมนตรีจะวางประเทศไทยแบบไหนที่จะได้ประโยชน์ที่สุดจากช่วงการเมืองความเปลี่ยนแปลงระหว่างประเทศครั้งนี้
ครับผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญนะตอนนี้คืออย่าไปมองว่าเราเป็นประเทศเล็กนะครับถ้าเราเคยเห็นบทสัมภาษณ์ของคุณเศรษฐาเนี่ยเขาเคยพูดว่าเหมือนเราเป็น small country นะครับจริงๆต้องมองว่าเราเป็น middle power country ก็คือเป็นประเทศที่มีอำนาจในการต่อรองระดับหนึ่ง นะครับซึ่งเรื่องนี้มุมมองที่เรามองตัวเองเนี่ยมันจะส่งผลต่อการตัดสินใจนะครับในการวางนโยบายกับการต่างประเทศด้วยนะครับสิ่งหนึ่งที่จำเป็นเป็นอย่างยิ่งนะตอนนี้ที่โลกกำลังแบ่งออกเป็น2ขั้วนะครับ supply chain ทั้งหมดของโลกนี้ในการผลิตเนี่ยต่อไปมันจะถูกแบ่งเป็น2ขั้วเนาะ
อืม
นะครับ ถามว่าแล้วในส่วนของเราเองเนี่ยความที่เราบอกว่าเฮ้ยถ้าเราเป็น middle power country เนี่ยเราต้องพยายามสร้างอำนาจต่อรอง
อืม
เวทีในอาเซียนต่างๆนะครับทำยังไงที่เราจะพยายามรวมตลาดอาเซียนสร้างความร่วมไม้ร่วมมือในเวทีอาเซียนได้
อืม
นะเพื่อสร้างอำนาจต่อรองที่มากขึ้นได้
อืม
นะแต่กลับกันถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราไม่อยากถือบทบาทผู้นำเลยในเวที จะเป็นพหุภาคีในเวทีอาเซียนก็ตามเราเป็นแค่ประเทศเล็กๆการตัดสินใจทุกอย่างเราก็ต้องเลือกข้างไม่ไปทางใดก็ทางหนึ่งแล้วก็คล้ายๆเป็นไผ่ลู่ลมตลอดนะครับสิ่งหนึ่งที่พวกเราต้องทำเนี่ยก็พยายามที่ต้องวางบทบาทตัวเองทำตัวเองให้ใหญ่ขึ้นครับ
หมายถึงว่าการที่กลุ่มประเทศอาเซียนต้องรวมตัวกันเพื่อจะมีอำนาจต่อรองมีความสำคัญ
ผมยกตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะครับซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นแค่ไอเดียที่ มีความเป็นไปได้นะครับเรื่องหนึ่งที่มี ความสำคัญณตอนนี้ก็คือเรื่องพลังงานสะอาด
อืม
แนวคิดเรื่องระบบ smart grid ของอาเซียนสร้างการลงทุนได้ขนาดไหนใช่ไหมครับ
อืม
ในขณะหนึ่งถามว่าประเทศเพื่อนบ้านเราในอาเซียนอย่างเช่นประเทศสิงคโปร์เนี่ยเขาไม่มีพลังงานสะอาดของตัวเอง
ครับ
นะแต่ในขณะเดียวกันฝั่งของ ประเทศไทยเองหรือลาวเองเขาก็มีเขื่อนมีอะไรที่เราสามารถผลิตพลังงานได้ถ้าเราทำระบบ smart grid ของอาเซียนร่วมกันทุกประเทศในอาเซียนได้ประโยชน์ร่วมกัน นะก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่สร้างการลงทุนในกรอบอาเซียนนะแล้วเราก็สามารถดึงดูดการลงทุนที่ตอนนี้ทุกการลงทุนจะไปในประเทศไทยในประเทศไหนเนี่ยอย่าง Data Center เนี่ยเขาก็จะถามเรื่องพลังงานสะอาดก่อนนะแต่ถ้าเรามองว่าประเทศในอาเซียนเป็นคู่แข่งเราจริงๆอันนี้คุณเศรษฐาก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการที่จะให้ประเทศไทยเป็นทางผ่านส่งพลังงานสะอาดไปสิงคโปร์
จากลาวไปสิงคโปร์
นะครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในมุมมองที่ถ้าเรามองว่าเฮ้ยเราเอาแต่บอกว่าเฮ้ยเราเป็นประเทศเล็กๆแล้วเราไม่จำเป็นที่ต้องร่วมไม้ร่วมมือในกรอบอาเซียน ในมุมนึงเนี่ยเราก็จะดำเนินนโยบายแบบนึงแต่ในมุมนึงถ้าเราดูในภาพใหญ่ว่าตอนนี้เนี่ยขั้วมหาอำนาจสองขั้วเขาแข่งขันกันเองเราจำเป็นที่จะต้องสร้างกรอบความร่วมไม้ร่วมมือนะครับให้เราตัวใหญ่ขึ้นการร่วมไม้ร่วมมือในกรอบอาเซียนผมก็คิดว่ามีส่วนสำคัญซึ่งเราจะไปมองว่าเพื่อนบ้านเราเป็นคู่แข่งเราไม่ได้ทั้งหมดครับ
ครับ ตอนนี้เหลือเวลาอยู่ประมาณ15นาทีเปิดฟลอร์ไหมมีใครอยากจะถามคุณเท้งไหมครับ มีใครถามไหมครับ มีใครสนใจถามไหม ตึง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  มีไหมครับอ่ะไม่มีไปต่อนะ <laughs> ถือว่าเปิดฟอร์ไปแล้วนะครับ เปิดฟอร์มีไหมครับนี่ครับมีใครอยากถามไหมครับ ไม่มีนะโอเค คุณเท้งเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมคือมีคนหนึ่งเขาถามผมมาอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวมากนะ เขาอยากรู้จริงๆว่า คุณเท้งเคยหัวเราะเสียงดังๆมากที่สุดเนี่ย ครั้งไหนไหมมีเรื่องอะไรที่ทำให้เราเคยหัวเราะดังๆมากที่สุดบ้างไหม
บนเวทีเมื่อกี้ที่คุยกับพี่ตุ้ม <laughs> ก็หัวเราะดังแล้ว
เคยมีเรื่องขำขันอะไรที่แบบทำให้เราแบบนั่นไหมเพราะเท้งเนี่ยผมสำหรับผมนะครับคือผมรู้สึกว่าคุณเท้งเป็นคนที่ แบบมีเนื้อหาสาระมากนะแล้วก็เวลาคุยต่างๆเนี่ยแต่อยากรู้จริงว่าเวลาชีวิตปัจจุบันหรือเคยตอนที่เรียนวิศวะวิศวะมันต้องแบบ นะเด็กมันต้องไม่ธรรมดาเนี่ยใช่ไหม มันไม่มีเรื่องอะไรที่เป็นแบบเรื่องลงในชีวิตบ้างไหม ที่แบบ <laughs> คืออย่างไอติมเนี่ยผมก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันนะว่าชีวิตเขานอกจากรัฐธรรมนูญแล้วก็มีเรื่องอะไรบ้างนะฮะครับครับ
โอ้คนนั้นมีหลายเรื่องเลยฮะ <laughs> จริงครับจริงครับ
จริงป่ะ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นพรบการศึกษานะครับเขาก็ดันอยู่นะก็
ครับ
ผมก็เป็นคนที่ยังไงดีล่ะพี่ตุ้ม เป็นคนคุยสบายๆแต่อาจจะหัวเราะน้อยหน่อยหัวเราะน้อยหน่อยนะฮะ ก็ชอบใช้เวลาว่างก็ชอบนั่งอ่านหนังสือชอบ คือเวลาฮิวที่ดีที่สุดสำหรับผมก็คือการที่ได้อยู่บ้านเฉยๆ นั่นคือเวลาที่เราได้เติมพลัง
เฉยๆความหมายของคุณเท้งคืออะไรอ่านหนังสือหรืออะไรฮะหรือใช้ชีวิตสบายๆดูหนังดูอะไรต่างๆนะคน
ก็อยู่ ใช่ครับก็ดูหนังอ่านหนังสืออยู่บ้านอยู่กับภรรยาอยู่กับครอบครัวครับ
เวลาที่แย่ที่สุดในชีวิตเวลาที่เราโดนกระทำมากที่สุดแล้วเราจะผิดหวังที่สุดในชีวิตอะไร คือสิ่งที่คุณเท้งสามารถทำให้มีพลังในการก้าวต่อไป
อยู่กับครอบครัวครับ
อยู่กับครอบครัว
อยู่กับครอบครัว
คำปรึกษาของครอบครัวหรือว่าอยู่กับตัวเองหรือว่าอะไร
ก็การที่อยู่กับครอบครัวส่วนใหญ่ที่บ้านผมก็จะเข้าใจว่าผมเป็นคนเงียบๆนะเพราะนั้นเนี่ยเวลาอยู่เขาก็จะแค่อยู่เป็นเพื่อน แล้วก็คอย support เวลาที่เรารู้สึกว่ามีอะไรอยากจะได้เพื่อนอยู่อยากได้คำปรึกษาก็คุยกับเขา แต่สำหรับผมเนี่ยการที่เรารู้สึกว่ามีคนที่ เรารู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วปลอดภัย แล้วก็เข้าใจเราเนี่ยอยู่กับผมอยู่ด้วยนั่งด้วยเฉยๆผมก็สบายใจแล้วไม่ต้องคุยกันซึ่งอาจจะดูแปลกๆนะ <laughs> หลายๆคนอาจจะรู้สึกแปลกๆว่าเอ๊ะนั่งอยู่ด้วยไม่คุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนในพรรคเข้าใจนะฮะถ้าอยู่เฉยๆแล้วก็มีนั่งข้างๆแล้วไม่พูดอะไรนี่คือการสื่อสารอีกรูปแบบหนึ่ง อยู่ที่บ้านนี่คือเราต้องการคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างเราที่เข้าใจเราแล้วอยู่เฉยๆ
ครับ ครับ
แล้วถ้าเรามีคำถามที่อยากปรึกษาคนคนนี้ก็จะให้คำปรึกษากับเราได้บ้าง
ใช่
ภรรยาให้คำปรึกษาอะไรกับเราบ้างหรือเตือนคุณเท้งอะไรบ้างไหมครับ
สิ่งหนึ่งอย่างตอนที่ เพื่อนๆนะครับตอนที่บรรยากาศตอนที่เรามีการย้ายมาเป็นพรรคประชาชนเนี่ยคนหนึ่งที่ให้ความเชื่อมั่นผมว่าเฮ้ยคุณทำได้คุณทำได้ก็คือภรรยาผม ตอนที่เนี่ยก่อนที่จะมีการโหวตในที่ประชุมใหญ่พรรคนะครับมันมีเริ่มมีชื่อเสนอเข้ามาผมก็เริ่มไม่มั่นใจผมก็เนี่ยปรึกษาภรรยาเหมือนกันเขาก็บอกว่าเฮ้ยคุณทำได้
เขาบอกว่าไงครับ จำประโยคเขาได้ไหม
เขาบอกว่าถึงเวลาทำแล้วถ้ามันเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องทำอ่ะเดี๋ยวผมก็หาทางทำให้มันสำเร็จจนได้เองเขาเชื่อในตัวผมแบบนั้น ถึงแม้วันนี้เราจะมองว่าตัวเราอันนี้พูดตามข้อเท็จจริงนะฮะถ้าเรามองว่าเอ๊ะเราไปเปรียบเทียบกับอดีตแกนนำพรรควันเราตัวเราณวันนั้นเราอาจจะยังไม่เท่าเขานู่นนี่นั่นเนี่ยแต่ภรรยาผมก็จะเป็นคนบอกว่าเนี่ยเขาเชื่อในตัวผมว่าวันหนึ่งถ้าผมรู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำ แล้วเรารู้สึกว่าเราต้องทำมันเนี่ยกลับกันถ้าเราไม่รับวันหนึ่งเราอาจจะเสียใจหรือเปล่าที่มีเวลามีโอกาสที่เราจะเข้าไปทำมันให้สำเร็จแล้วเราไม่ทำแต่ในขณะเดียวกันถ้าวันนี้เรายังลังเลเพราะเรายังไม่เชื่อในความสามารถตัวเองเนี่ยเขาบอกว่าวันหนึ่งเดี๋ยวคุณก็ทำได้เดี๋ยว เขา
นั่นคือ
ครับ
โอ้โห คือจริงๆด้านหนึ่งก็คือภรรยาเป็นคนที่เห็นคุณเท้งมายาวนานกว่าคนอื่นเห็นใกล้ชิดแล้วเขารู้ว่าเขามั่นใจว่าผู้ชายคนนี้ เคยผ่านพวกนี้มาได้แล้วถ้าถึงเวลาทำจะทำได้นั่นคือความมั่นใจที่ภรรยาให้แล้วลูกล่ะ
ถามเรื่องยากนะยากที่สุดละ ก็ตอนนี้ผมเองก็อยากถามว่าอยากมีไหมก็อยากมีฮะแต่ว่ามันเป็นการตัดสินใจร่วมกันทั้งสองคน
โอเคอันนี้เรื่องส่วนตัวครับ
ครับ <laughs> ภรรยาก็กำลังตัดสินใจอยู่เหมือนกันนะ อายุก็เข้าใกล้ <laughs> เส้นแล้วถ้าเลยจากนี้ก็อาจจะมีลำบากหน่อย ครับ
แต่ในขณะที่เราเห็นประเทศแบบนี้เรายังมีความหวังให้กับลูกหลานอยู่
เราต้องเข้าไปสร้างอนาคตที่ดีให้กับลูกเราครับพี่ตุ้ม
ความจริงอ่ะถ้ามีลูกเนี่ยจะมีความมุ่งมั่นยิ่งกว่านี้อีก
<laughs> มีคนเคยบอกผมว่านักการเมืองในต่างประเทศเนี่ย หลายๆคนเขาก็จะบอกว่าถ้าคุณจะเติบโตขึ้นคุณต้องมีครอบครัวคุณมีลูกเราจะได้รับโหวตดีขึ้นเหมือนกันในมุมหนึ่งนะฮะแต่ผมเองอาจจะไม่ได้มองเรื่องนั้นเป็นเรื่องหลักแต่ก็อาจจะมีส่วนครับ
ขอถามได้ไหมทำไมเหตุผลระหว่างสองอันมีกับไม่มี มันคืออะไร
คืออันนี้อาจจะเล่าพอเล่าได้นะฮะเหตุผลของภรรยาผมเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าสังคมไทยเราตอนนี้ถ้ามีลูกเนี่ยก็จะลำบาก ลำบากในแง่ที่ว่า เนี่ยเรื่องของ ระบบการศึกษาต้องพยายามส่งลูกไปโรงเรียนที่ดีต้องพยายามผลักดันไหมเรื่องอะไรไหมซึ่งแน่นอนที่สุดแหละ เพื่อนๆผมก็จะให้ feedback มากับผมเหมือนกันว่าแบบผมเองก็อยู่ในสถานะที่มีได้นะครับก็คงไม่ได้ปฏิเสธอะไรแต่ว่า ผมเองก็คงไม่ได้เอาเหตุผลนี้ไปพูดกับภรรยาว่าเฮ้ย นี่คุณดูคนที่ลำบากกว่าเราแล้วคุณต้องมีผมไม่บอกเขาอย่างนั้นแต่ถามว่าความรู้สึกเขาคืออะไรเขาบอกว่าเขารู้สึกว่ามีแล้วลำบาก
ผมก็เชื่อว่าถ้าเป็นไอติมไอติมใช้เหตุผลนี้ไปบอกภรรยา เพราะทุกอย่างต้องมีเหตุผล
ครับ
ครับโทษครับ
ครับ
ต่อครับ
ก็ เขามีแล้วเขาอยากเลี้ยงด้วยตัวเอง อันนี้คือเหตุผลสำคัญนะฮะแล้วถามว่าการที่เขาจะมีแล้วเขาเลี้ยงได้ด้วยตัวเองได้มันอาจจะต้องมีระบบในการ support อื่นๆที่ดีกว่านี้ผมคุยกับเขาไว้ว่าซึ่งเขาพูดชัดมากนะครับเขาไม่อยากถ้ามีเขาไม่อยากส่งลูกไปโรงเรียนพิเศษพูดง่ายคือไม่อยากส่งลูกไปแบบโรงเรียนคนมีตังค์เนาะที่แบบเรียนแบบ project base โรงเรียนทางเลือกต่างๆเขาอยากจะในเมื่อผมกับเขาก็โตมาในโรงเรียนรัฐบาลเขาอยากจะส่งลูกไปเรียนในโรงเรียนรัฐบาลเหมือนกันอยากจะให้มีเพื่อนที่ เนี่ยรวมๆกันทั้งหลากหลายเนาะแต่ในขณะเดียวกันก็มันก็จะติด เนี่ยปัญหาหลายๆอย่างที่รู้สึกว่ามีแล้วยังลำบากอยู่ <laughs> อันนั้นคือเหตุผลของเขาที่ยังไม่ยอมมีครับ
ครับ ผมว่าเรา ผ่านจากเรื่องการเมืองใหญ่ๆมาจนถึงเรื่องเล็กๆเรื่องเบาๆเรื่องส่วนตัวเนี่ยผมว่าเราได้เห็นเรื่องราวในชีวิตของคุณเท้งมานะครับแล้วก็ผมดีใจที่ มันมีพรรคการเมืองหนึ่งที่มัน มีความหวังมันมีความแตกต่างคือถ้าเราทำธุรกิจเนาะเราก็จะเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่จะสามารถเปลี่ยนโลกได้ไม่ใช่ความเหมือนแต่มันคือความแตกต่างที่จะเปลี่ยนโลกได้นะครับแล้วก็ขอบคุณคุณเท้งขอบคุณพรรคประชาชนนะครับที่สมมุติว่าถ้าเราอะไรก็ตามทีที่ดำเนินไปก็ตามทีเนี่ยต่อให้มันผิดพลาดยังไงตามทีแต่ดำรงอยู่คือความหวังคือเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดนะครับในชีวิตขอขอบคุณเท้งมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ